Here comes the pain. Here comes the pain. Here comes the pain. Here comes the
คุณยังไม่ได้แอดผมอีกเหรอวะ
ยังยัง
โอ้โหอย่ามาจอแจ๊ดิครับ
แอดไม่เป็นอ่ะ
โอ้โหลาวจอย
อยากเล่นอีกอ่ะ
เมียว
งั้น ถ้าใครอยากจะดูเราเล่นนะครับกด Subscribe ซะนะครับ
เอาอีกตาก็ได้
อีกตาหนึ่งครับเป็นการแจ็คพอต
ชอด
เป็นการแบบยังไงโบนัสโบนัสไม่ใช่แจ็คพอต
อีกสามตามันก็ครึ่งชั่วโมงอะ
เออไม่เป็นไรแม่คุณยังไม่ตัดเน็ตก็พอใจแล้ว
คุณพ่อมาห้องเอ้ยใครจะชวนแรงหนาเนี่ย
<laughs> คุณอยู่ไหนเนี่ย
มาห้องไหนอะครับ
ห้องไหนก็ได้
นี่ห้องเอาไม่ได้ตรงนี้ไม่เต็ม นี่ครับห้องสิบแปดครับสิบแปด
สิบแปด สิบแปดบวกวะ
เอออ้าวเขาให้ลุมครับ ไปมายิง
โอ้แม่ อย่างนี้ก็จัดไปเลยครับ
นะครับ
จัดไปเลยครับ
ผมกดเริ่ม
โอเควันนี้เราจะมาดูวิธีการลุมนะครับเอ้ยห้องนี้เขาบังคับสไนปะ
เอ้ ครับถูกต้องครับ
แล้วกูจะทำภารกิจได้ไหมมันต้องใช้ไรเฟิลจู่โจมค่ะ
ผมไม่ให้คุณทำกันนะไม่ให้คุณทำ
เอ้ยอย่าพึ่งดิโหแม่งเพิ่งวิ่งขึ้นมาแม่งเอาก่อนเลย
ไม่ ไม่คุณกากอย่างนั้น
แม่ไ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 ม่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
มันถึงให้ลุม โดนตามแล้ว
เฮ้ยมันเพิ่งโหดจังวะ
ก็มันถึงให้ลุมไงครับมันโหด
โอ้โหดูดิ ซุนวูเหรอ
เฮ้ยแต่มันเพิ่งขีดเดียวไปนะยศมันน่ะ
มันซุนวูใช่ไหม
ไอ้ยศยศมันเพิ่งขีดเดียวเองครับทำไมมัน โหดเลยครับ
โอ้เอ้ยอะไรวะ
โอ้เทพสร้างเลยเบอร์ว่าอะไร
ใช้ปืนพกได้ปะวะ
เขาอาจจะ
ลองนี้ใช้ปืนพกได้ปะ
ไม่มีครับ
โอ้แม่งกูเล่นมีดเลยกูเกรียนเลยเนี่ย ไม่ได้แล้วจะโหดไปแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวรู้ครับ
มีระเบิดปะวะ
มีระเบิดควัน
มี โอ้ อะไรวะ
โอ้ยมันเห็นได้ไงครับเนี่ยเฮ้ยแม่งเทพซ่าศูนย์เจ็ดนะครับ
มันโปวะ
แม่งลูซิเฟอร์มากครับ
มันโปวะหรือมันโปตก
กะกะคาบูชูนันโนยามาโดกุลูซิเฟอร์
โอ้อะไรวะ
บูชูนันโนยามาโดกุลูซิเฟอร์
แม่ง ซุนวูมาเองด้วย
แม่งแม่นดังจับวางอ่ะ
แม่นยังจะวาง
เฮ้ยโอ้มันเห็นเห็นเฮ้ยมันเห็นได้ไงครับผมล่อไปข้างล่างมันยังเห็นนะครับ
เห็นหมีอะ
เห็น
เย้เดี๋ยวผมทำให้มันไม่เห็นได้ดูเลยนี่
เห็นว่าผมโปรไงครับเห็นว่าผมโปรตก
เอ้ยเอามีดขึ้นไปฆ่ามันปาระเบิดควันไปแล้ว
มาคงมาฆ่าผมจะดูโอ้ยเฮ้ยมันมันเก็บ headshot อย่างเดียวเลยครับ
นี่ใครฆ่าได้โอ้แม่งยิงหล่ออะเอามีดจิ้ม <laughs> เอามีดจิ้ม
ลาวลาวมากครับแบบเป็นการ
เขาเล่นสไนกันแล้วเราไม่ใช้มีดไม่รู้ว่ามันเก่งเกินนะดูดิ
ผมว่าผมก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะผมต้อง ไปแบบสายลม ไปแบบนักสู้แบบโปรโต นักฆ่ามหาการเฮ้ยฟุบนี่
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ไปพิกเซล ชงไม่ได้แดกครับ
โอ้ สู้มาโดนยิงหัวเลย ที่เงียบไปสักครู่นี้ไม่ใช่อะไรนะครับมัน <laughs> เวล
เอา มันตายไปแล้วครับ นี่ผมผมรอมันขึ้นมาเนี่ย
เวล เวลาเล็งมันต้องใช้สมาธิในการเล็งสูงนะ
รอมันขึ้นมาผมจิ้มเลย
จิ้มดิจิ้มมันมาแล้วเนี่ย
ไหน
ไม่เห็นวิธีการยิงมันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยจอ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 เฮ้ยมันโหมันโหดมากครับ
โอ้
ระยะมันสไลด์ระยะใกล้ใส่ผมครับโคตรใกล้อ่ะ
ก็มันสุดมันใช้แบบซุนวูไงแบบว่ายิงปุ๊บปุ๊บปุ้มปุ๊บปุ๊บปุ้มปุ๊บปุ๊บปุ้มไหนทำให้ดู ทำแบบเนี้ยครับดูนะ
ยังแถวบ้านเรียกยิงมั่ว
เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่แบบยิงยิงแล้วปุ๊บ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 อะเดี๋ยวมันบอกไม่ถูกต้องทำให้ดูปุ๊บเงี้ยแต่มันมันมันทำได้เร็วกว่าผมเยอะ
โอ้ย มัน headshot นะครับ
เออ
ไม่มัน
เออใครคิวได้ให้รู้ซะบ้าง
ทำกับ ขนาดนี้เอ้ยแต่ผมหลุดไปนี่ผมคุณอย่าตกใจนะ
<laughs> เมื่อกี้เห็นปะแม่งยังสวยอะ เทพแค่ไหนก็มาเฮ้ยเจอต้นเทพสไลซ่าไม่ซ่า
และ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดอีอี
ถึงกับเทพสไน
โผล่มาดิครับ
เฮ้ยมีเพื่อนเรา
มันไม่โผล่มา
เพื่อนเราไปบูคนหนึ่งแล้วว่ะครับ มันมันเล่นมีดอะมันเล่นมีด
ไอเกียร์เนย ใครไม่ใช้มีดวะโหอย่าให้รู้นะ
เฮ้ย โอ้ เอ็ม เจ็ด มีดมันแบบอย่างแรงครับมันแทงทีเดียว <laughs> มันจ้วงตายเลยครับ
โอ้
อย่า
ไม่รู้ได้ไงว่ากูจะขึ้นมาทางนี้วะ เอ้ยเอ้ย
มันรู้ได้ไง
มันรู้ไงมันมันโหดไงคือมันมันเล่นมาเยอะแล้ว
มันจะโชว์สไนด์ครับตอนนี้คือแบบเหมือนเราเปิด
คือว่าจะโชว์เออ
คือเราเปิดเวทีเขาโชว์นั้นเอ้ยโหนี่ผมจะดวลแบบไม่เล็งกับเขา
คือเราให้เขาโชว์ออกสื่อแหละเผื่อตัวเขาจะดังอะไรอย่างงี้ป่ะคือตอนแรกเราคิดว่าเราจะ เป็นที่รู้จักนะ
โอ้เขา headshot ผมอีกแล้วครับ เขาเก็บแต่ headshot ผมโดนเขาไปแปดลูกผมยังไม่ได้เขาสักลูกเลย
ใครคิวเขาได้แม่งยังโหดอ่ะผมเป็นหนึ่งในห้าห้าการตายห้าครั้งของเขาอ่ะ
เอามีดไปจ้วงเขานี่คุณภูมิใจเอามีดไปจ้วงเขาเนี่ย
โอ้โหภูมิใจนะมันมีอันนึงผมยิงเนี่ยยิงเลยอะ เดี๋ยวกูเตรียมมีดก่อน เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังคุณนะครับ
นู่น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 
ข้างหลังคุณนะ
อืมเจอระเบิดควันกูไม่แดกเอ้ยอย่าโอ้ใครเพิ่ง ใครสอนให้ใช้มีดเนี่ยโอ้เอ้ยมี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 สูตรแล้วคือถ้ามันเล่นคนเดียวอ่ะวิ่งเข้าไปลุมมีดในบ้านแม่งเลยยังไงแม่งก็สไนด์มันก็ไม่คงไม่ทันหลายคนลุมหรอกใช่ไหมล่ะ เนี่ยไอเนี้ยบหน้ากับข้างๆคุณอ่ะเข้าไปดิ
โอ้มัน headshot ผมไปก่อนแล้วว่า
โอ้
โหมันเก็บมันเก็บทีละสามสี่เลยครับ
ยังโหดอ่ะ
โหดอะ
อย่าให้รู้นะว่าใครเล่นอ่ะ
จะไปหาอะไรเยนามิ
จะเขียนชื่อมันลงไป เฮ้ยมันโหดจังวะ
โหด
ว่าจะมาโชว์สไนเทพเจอคนเทพกว่ากูดับเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงมันยิงไม่ยั้งอะครับ มันมันมันตีนะตีนะ ตีนะ
เออเออเอาเอา เออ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 อย่าเพิ่ง
อยู่ไหน นี่นี่นี่ครับ
เย้ นอนเดียบเอ้ย
ขอ
เนียบสแวเกียนเกมเมอร์แคสเกมมิ่ง
กลับบ้านกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่โดนก็ไม่โดนก็เกินไปแล้วไม่โดนก็เฮีย
สกอร์แบ็คแปดต่อสี่สิบเอ็ดด้วยนะเนี่ยโหดจริงๆเว้ย
นี่เลือดเลือดเหลือเก้าครับกระโดดกระโดดกระโดดตึกตายหยามครับ นี่ อืมฆ่าตัวตายครับนี่ครับไม่อยากให้มันได้คิว
โอ้ แม่งว่าจะมาโชว์โหดคือถ้ามีมีดเขาเรียกว่าอะไรวะสปาร์ตา
เฮ้ยมึงบอกโปรกูถ่ายแล้วนะ กูก็ถ่ายอยู่
กูถ่ายนานเป็นชั่วโมง
กูถ่ายกูถ่ายตั้งนานแล้วแม่งบอกดีแล้ว เฮ้ยโปโปโตกนี่มันโปโตก
โปโตกโปโตกต้องเจอ
เฮ้ย โปเหรอโปโปเหรออุ้ยมันเอามีดฟันผมมาครับ
เออเจอมีคนมีมีดหมอเว้ย ที่เรามีมีดหมอโอ้พี่โป
อ๋อไอคนที่มันบอกว่าถ่ายกูถ่ายไว้แล้วอะครับ
ทำไมอะ
มันเอามีดหมอฟัน
โอ้ เนี่ยครับ คือมันตกลงมันโปรจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้
คือถ้ามันโปรนะเอาคลิปเนี้ยลง
เอามันตายก่อนแล้ว
คน คนสามแสนกว่าคนนะจะมาดูคุณเนี่ยว่าคุณโกงขนาดไหน ใช่ไหมคน subscribe ผมอ่ะ
เหรอ
<laughs> อย่าให้ผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเป็นการชุมนุมเทวดาหรือว่าอะไรเอ้ยมันอุ๊มันมาข้างหลังผมนะครับ
จริงปะ
เออเนี่ยมันมา
มันจะ มันจะไม่มีทางได้คิวผมเป็นครั้งที่สามเท่าไหร่วะ ครั้งที่สิบสองมันจะไม่มีทางได้คิวผมเป็นครั้งที่สิบสองแน่นอน เออ กูพูดถึงครั้งที่สิบสามแม่งก็ขึ้นมาเลย
เอ้ยอย่างน้อยผมก็ได้หนึ่ง ใครไม่ได้สี่คิวว่าโหดนะครับสี่คิวทีมเราครับโคตรโหดเลยครับ
<laughs> สองคิวนี้ผมก็เต็มที่แล้วนะ เจอคนโปรตกเนี่ย
มันอยู่ไหนเอ้ยนี่ครับนี่
เฮ้ย
chain stopper ครับเป็นไงครับ
เฮ้ยไม่ใช่เล่นนะเนี่ย
เรื่องแค่นี้มันไม่คณะมือ
ขั้นนาด้วย โอ้ยคิดว่าจะยิงผมโดนนะครับมันยังเร็วไป
มันยังเร็วไปแปดปีไอ้น้อง
พูดยังไม่ทันได้จบแม่งก็ได้ยิงหัวผมไปแล้ว
มันยังเร็วไปแปดปีไอ้
เดี๋ยวผมไปเรียกพี่ชายสุดที่รักผมมานะครับ เขามีนามว่า
เคสลีน
ไม่ใช่เขาเป็นพี่ชายผมนะครับพี่ชายแท้ๆเนี่ยดูจากเสียงอะถ้าใครสังเกตก็จะสังเกตว่าเสียงเราออกจะเหมือนกันนะครับ เขาทำงานอยู่ใน YouTube เนี่ยครับ แต่เขาใช้ชื่อ channel ว่าอะไรเรารออะไรเบรกอะไรเก้อๆสักอย่างแหละ
โอ้เฮ้ยมันเอามีดกระโดดปักหัวผมครับทำได้ไงครับมันกระโดด
จริงวะ โง่จังวะ
มันกระโดดมาแล้วปักชึกเลยครับตาย
เดี๋ยวไปเรียกพี่ออยมาเลยเนี่ย
รู้สึกคุณก็เอ่ยชื่อ
พี่ชายแท้ผมเนี่ย
เหล
เออเขาอะไรวะ
เขาไปนับเขาไปนับญาติกับคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ไม่เขาเป็นพี่ชายผมจริงแต่แค่เขาไม่เคยเห็นหน้าผมแล้วผมก็ไม่เคยเห็นหน้าเขา
เป็นพี่ชายในมโนภาพเฮ้ยมันมันโอ้มันเกิดมายังตัวแวบๆอยู่เลยครับ
พี่ชาย คือถ้าใครสังเกตก็จะสังเกตว่าเสียงเราก็คล้ายๆกันนะครับ ก็พี่น้องกันนะครับ
เหรอ เหรอ
จ้ะ
เหรอ พี่บอกนี่เป็นแนงไก่นะเนี่ย
นี่ถ้าไม่บอกนี่ฉันนึกว่าพะแนงหมูเลยนะเนี่ยอยู่ไหนวะมากูยิงแล้วมามีดหัวมีดเดินมามึงมาดิมึงแน่จริงมึง headshot กูโอ้
ผมบอกทิกให้ครับเล่นกับมันคุณอย่าเล็งครับ
<laughs>
คุณอย่าเล็งครับคุณไม่มีเวลาเล็งครับคุณต้องตัดสินใจยิงนะบัดนั้นครับ
หา หาปากกามาจุดหาปากกามาจุดจุดตรงกลางหน้าจอ
ทำไมครับ
ก็มันจะได้เป็น
โอ้โหคุณคิดอะไรคุณอยู่เนี่ย
<coughs>
มันตายแล้วเดี๋ยวมันเกิดใหม่
มันก็เทพมีดด้วยนะเว้ย
เฮ้ยมันมันไล่อีก นี่ครับโอ้โห โดนนะครับโดนผมเก็บอีกแล้ว
เอ้ยมึงจะเก่งไปไหนเนี่ยไอ้สแวเกียน
ไม่ได้เกรียน
แหม
เทพ
สไลด์ระยะใกล้กูยังจำได้กูไม่ลืมหรอก
นี่ครับเมื่อกี้ผมพยายามสไลด์ระยะใกล้นะ
แม่งทำให้กูแพ้ต่อหน้าฝูงชน เดี๋ยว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 ไหนไหนใครที่ว่าซ่า
บูที
มันชนะแล้วโอ้
โง่
คือกูเข้ามากูมาแจกคิวเขาเนี่ยว่าจะมาโชว์เทพโอ้ตายแล้ว
เฮ้ยแต่ผมโชว์เทพไปตั้งสามทีนะครับ